หนึ่งสองสาม
ค่ะ และสามารถติดตามรายการของพวกเราได้ที่ www.facebook
กำลังจะงามอ่ะกำลังจะงามอ่ะกำลังจะงามอ่ะ
ติดตาม
โอเค
ติดตาม
เอามัน
จับหลายเพลงหน่อย
อืม
ไอ้ว่า ChedPed Page Channel อีก
เอาไหมนะ
ติดตาม
ค่ะ และสามารถติดตามพวกเราได้ที่ค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ตะกี้อู้อย่างนาจัดงานไหม
www
เอาใหม่ เอาตั้งแต่ www เลยเนอะ โอเค www.facebook.com/chedpedpage
และช่องทาง YouTube ChedPed Page Channel ค่ะ
เอาใหม่
Channel ค่ะ
เอาใหม่นะ www
ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ตอนนี้ผมไม่ต้องสาย
เอาตั้งแต่ www
สามารถติดตามเราได้ที่ทางเฟซบุ๊กสามารถติดตามทางเฟซบุ๊ก
สามารถติดตามรายการของเราได้ที่
อ๋อเอาใหม่เอาใหม่ ค่ะ สามารถติดตามรายการของพวกเราได้ที่ www.facebook.com/chedpedpage
และช่องทาง YouTube ChedPed Page Channel ค่ะ
เย้
นี่ขอบคุณนะ
เออ
แล้วอย่าง
เราเจอกันใหม่คลิปหน้า
แล้วเจอกันใหม่ เจอกันหน้าครับ
อ๋อกำอันนี้ตะกี้ตัวกำ และเจอกับพวกเราใหม่
ติดตามผลงาน
ติดตามจนหลับเพิ่ม เอาติดตาม
และติดตามกับพวกเราได้ในเทปหน้าค่ะ
เพราะว่ามันติดตามตั้งแต่ Facebook แล้วเขาติดตามใน Facebook แล้ว
ได้แล้ว
งั้นเจอ
ไหม
หนึ่งสองสาม
และพบกันใหม่ในเทปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ